สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องอีสานเที่ยวนัวครับผม วันนี้เราอยู่ที่วัดเดิมบาง อยู่ จังหวัดสุพรรณครับ พามาทำบุญอีกวัดหนึ่งครับพามาเที่ยวตอนนี้อยู่ท่าน้ำ ของวัดครับ พามากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณหน้าทองครับ เคยเห็นกันบ่พี่น้อง เลยพาเขาไป ไหว้ขอพรกันครับ มาครั้งแรก ยัง งงๆกับสถานที่อยู่ <laughs> ครับสิเข้าไปช่องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปครับพี่น้อง ร้านค้าลอตเตอรี่เยอะแยะเลยพี่น้อง หลายๆครับทุกคน บริเวณในวัด จัดสวน วงนั่งเล่น โอเคอยู่ครับ แต่ว่าแดดเปรี้ยงซะเหลือเกินตอนนี้ เป็นพื้นที่ในวัด ท้าวเวสสุวรรณหน้าทอง <coughs> พาเบิ่งชุดไหว
อันนี้สแกนได้ไหมคะ
อืม
ได้ค่ะ ใช้ได้มาเล่มละร้อยป่ะคะ
นะคะแล้วก็ชุดสวยนะคะ
ค่ะ
ชุดใหญ่นะคะ ค่ะ เอาอะไรเพิ่มหรือเปล่า เอาอัน
ไม่ใช่อันนี้เราหยิบได้อยู่แล้ว
อันนี้ฟรีค่ะ ใช่ค่ะ อ่า
มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ในนี้อยู่แล้วอันนี้คือเท่าไหร่
อ่าถ้าเป็นชุดเล็กตามกำลังศรัทธาค่ะถ้าอันนี้ชุด
ร้อยหนึ่ง
มี
ใหญ่หนึ่งร้อยจ้ะใช่จ้ะ
กับกับดอกไม้
หยิบได้เลยอันนี้อยู่ในชุดอยู่แล้ว
อืม
อ๋ออยู่ในชุดอยู่แล้วไอซี
อ่า ถ้าชุดเล็กทูบก็ดอกพวงมาลัยจ้ะได้ติดเลย
อืม
แล้วก็เลือกพานนะคะ
พานหนึ่งอันค่ะแล้วก็คือตัวเลข เราเราเขาจะตู้เราเรา
หยอดตู้เลยไหม
เดี๋ยวตู้เลยจ้ะ
เอาไหมพอป่ะ ถือยืนอยู่นี่ ใช่ใช่ใช่
ไปไปไป
ตรงตรง
อืม
โอ้ ไว้ก่อนเหรอคะจริงๆมันก็ควรไว้ก่อนหรือยังไงหรือว่ามันจะเสียเวลา
จริงๆอะเอากลับไปจุดบ้านก็ได้นะก็
ได้แล้ว
ก็ผมไปขอข้างบน
กระเป๋า คุณ
ด้านบนเป็นศาลาทำพิธีครับ อาจารย์เพิ่นกลับมาแล้วครับ ก็เลยบ่มีคนคนมันเย็นแล้ว ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ อืม
แต่มันก็มีจ้ะห้าอันเหมือนกันก็ธนาคารธนาคารก็ปล่อยนั่นแหละ ถ้ามีคนมาทำทำก็ปล่อยเลย
อืมเท่าไหร่ครับเนี่ย สองร้อย
อันนี้อยู่ที่พันสองเก้าเก้าอันนี้อยู่ที่สี่พันห้าจ้ะ
โอ้ อือหือ
ถ้าเป็นเหรียญน้ำเต้าอย่างเงี้ยอยู่ที่สามพันห้าเลี่ยมแล้วอยู่ที่สี่พันอันนี้พันห้าจ้ะ
อือหือ
ถ้าเป็นแบบเนี้ยเมื่อเช้าเขามีอ่ะอันนี้สามร้อยปีเสีย
อืม
ที่เขาปล่อยเมื่อเช้าเนี่ย เรื่องบนนะจ๊ะ
สวยดีครับ
สวยที่เขาบอกปีเสียเรียกทรัพย์อะกำไร
ปีเสียเรียกทรัพย์
มีแต่กำไร มีแต่กำไรเขาว่างี้นะเหมือนเขา
อืม
ของป้าปู
อาจารย์เขาขึ้นกี่โมงลงกี่โมง
ครึ่ง สองโมงครึ่งแต่ สามวันนี้จะไม่อยู่เลย
อ๋อ
พรุ่งนี้มันอยู่อีกสามวันเลย
อืมครับผม
จะอยู่วันที่ ยี่สิบสี่ วันเดียว
ไปติดกิจนิมนต์
ห้าสามวัน
อืม
จะอยู่วันที่ยี่สิบสี่วันเดียวแล้วก็ไปอยู่เสาร์อาทิตย์
คนมาเยอะไหมครับทุกวันเนี่ย
เยอะจ้าวันนี้ก็พันกว่า
เยอะทุกวัน เลย
สี่พันห้าจ้ะ
เต็มศาลาเลยเนี่ย
เพราะว่าเขาไม่ได้มาเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้มานอนแล้วจ้ะเขาจะมาตอนเช้ากันจ้ะ
อ๋อ อ๋อ
เขารู้แล้ว
ขอชมมุมกว้างครับ มาเย็นแล้วอาจารย์แล้วบ่อยู่ ท้าวเวสสุวรรณหน้าทอง แห่งเดียวในประเทศไทย ชมบริเวณภายในวัด จุดขายของก็เยอะแยะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถเก่าแก่ อีกครั้งหนึ่งครับ สภาพ เก่าแก่มากเลย